อยู่ที่กลุ่มผลิตภัณฑ์จากกกนะครับ บ้านนาสะแบงตำบลโนนเปือยนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์โอท็อปมีพี่สุวรรณานะครับไชยรักษ์เป็นประธานเครือข่ายระดับอำเภอ ซึ่งท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการผลิตนะครับออกแบบรับตัดด้วยใช่ไหมพี่หรือไงครับ
ค่ะใช่ค่ะรับแต่
ตอนนี้เราทำอะไรบ้างครับ
ก็ตัดเพื่อให้อำเภอค่ะ เป็นที่หัวหน้าค่ะ
เป็นเทศกาล
ค่ะเทศกาลบุญคูลานค่ะ
คุณลาน ตอนนี้ก็ได้รับความกรุณาจากทางจังหวัดนะครับ ได้มาตรวจติดตามให้ความรู้ให้คำแนะนำซึ่งเราก็จะนำความรู้คำแนะนำที่ได้รับไปพัฒนาต่อยอดให้กลุ่มเกิดประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ทำรายได้ให้กับกลุ่มเรานะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ตัวแทนอยู่ไหน
ค่ะกลุ่มเราจะมีประเภทกกประเภท ของฝากของที่ระลึกเป็นพวกแจกันพวกกระเป๋านะคะ แล้วก็ผ้าย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็สั่งตัดได้ค่ะ พวกผ้าพันคอก็มีค่ะฝากด้วยนะคะ